ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง ป้องไปเพื่อนฝูงทุกท่านทุกชมรม องค์กรทุกหน่วยงาน ทุกท่าน อ่าด้วยความเคารพครับพี่น้องเพื่อนฝูง แฟนคลับทุกท่าน อ่า ครับสวัสดีครับ ช่วงแดดร้อนๆ สังเว้นแดดๆครับ การเฮ็ดงาน การเฮ็ดงานอยู่ครับหดต้นไม้ต้นไรหดพืชผัก อ่านำเสนอครับอัปเดต แฟนคลับ พี่น้องป้องปลายเพื่อนฝูง นาซุ่มนาสวนครับนี่แหละครับเฮากะ เป็นภาคปฏิบัติ เฮากะเฮ็ดไป ให้ เฮาอยู่แบบ มีความสุขครับเฮาก็เฮ็ดไป ของเฮาเฮาเฮ็ดของเฮาเองครับ เฮาบ่ได้ จ้างแรงงานทางนอกเขามาซอยเฮาก็เฮ็ดแบบ ให้มีจุดยืนจุดยั้ง เฮ็ดให้ พอเพียงและเพียงพอให้ อยู่รอดปลอดภัยหรืออยู่รอด ไปได้ครับ แหล่งอาหารที่เฮาสร้างขึ้นมาให้สมบูรณ์ พูนทรัพย์หรือสามารถ ดำดำดำรงชีพได้ให้เฮาอยู่ได้ยืนหยัดได้สำหรับสวนครัวห้วยกินได้เฮาก็ปลูก แซมขึ้นมาเรื่อยๆครับอันไหนไว้เฮาก็ปลูกขึ้นมาปลูก ลงไป ครับพี่น้อง สำหรับ โรงเรือนเฮากับพาน พายุมาสองลูกสองหัวแล้วครับต่อไปอาทีเฮาก็เบิ่งไป ครับสำหรับมะระ ลูกใหญ่ๆสวยๆครับ เขาจะเป็นหมาก คุ้มค่าครับคุ้มค่าแสนคุ้มค่า เป็นมาตั้งแต่ ก่อนเกี่ยวเขาจนป่านนี้ครับหมากดกหลายให้พี่น้อง เขาก็อยากให้เฮาได้อยู่ได้กินครับ การค้าขายการ ดำรงชีพ ยื่นขึ้นเฮาก็ บ่ไปหาไกลครับหาน้ำหัวน้ำสวน น้ำพื้นที่ที่เฮาปลูกฝังลงไป แหล่งอาหารเฮาอยู่ไกลๆเฮาอยู่กับเฮาครับเป็นแหล่งอาหารที่ สามารถสร้างขึ้นมาให้เป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ ให้ เฮาเบิ่งภาพรวมพี่น้อง การดำรงชีพ ไปมือๆเป็นปีเป็นเดือน พี่น้องบางท่านก็ถามผมว่าคืออยู่ได้ อาชีพหลักเฮาเฮาลงทุนไป เฮาคืออยู่ได้เฮาดำรงชีพอยู่ได้แบบใด ท่านก็ได้ถามเขามา ก็ได้ตอบพี่น้องครับ ภาพลับมุมมุมมองทั้งหลาย การจัดสรรปันส่วน คือการปลูกสิ่งปลูกของ ปลูกพืชหมุนเวียน พืชล้มลุก ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็สับแซมแจมกันไปปลูกลงไป มะเขือพริก พริกหน่อยพริกใหญ่ สะระแหน่ผักแพรว บวบ หรือฟักทองนี่เปิ้น เฮาก็ปลูกลงไป เป็นฮ่มครับบ่เฮาก็สามารถ อาศัย ร่มไม้ชายคาครับบ่จำเป็นต้องหาแนวมุงครับหมากผลเขาก็ออกตลอดครับพี่น้อง อ่าออกหมากออกผลเขาก็ได้อยู่ได้กิน ครับ เนี่ยที่หน่อยๆมีหลายอันหลายอย่าง อ่าเฮาก็สามารถ เฮ็ดให้เป็น อ่า แนวอยู่ในกินที่เฮาสามารถ ปลูกลงไป ฝังลงไปครับแนวใดสิดีครับพี่น้อง อ่าเศร้าไปใส่กะ ให้มีแต่แนวอยู่แนวกินกินได้ครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ดี มากล้นประโยชน์กะหลาย อ่าเศร้าโฮมได้เย็นลมลื่น และแล้วก็มีของอยู่ของกิน ครับพี่น้องน่าภาคภูมิใจ ทำลงไปเลยครับ ในสิ่งที่เราชอบใจเรารัก ให้มีความสุขให้ประเสริฐให้เกิด มีของอยู่ของกิน ทุกอย่างสร้างขึ้นมากับมือ ให้เป็นประโยชน์และให้ ส่งเสริมอาชีพให้ดีขึ้น ครับ บ่เฮ็ดให้จนครับเฮ็ดให้ ครอบครัวเฮา ดีขึ้นให้มี เงินเก็บเงินออมครับ มีอยู่มีกินเฮาก็มีเก็บมีออมมี ลายลักษณ์อักษรการเฮ็ดการทำการ บันทึกเป็นระบบระเบียบ หลายอันพันอย่างที่เฮานำมาหามาปลูกเฮาก็ต้องวิวัฒนาการปรับเปลี่ยน พืชชนิดใด ต่างสายพันธุ์ มาแต่ไสเฮาก็นำมาปลูกให้ เฮาได้เปรียบคือเฮาหามาปลูกก่อนครับ หามาปลูกก่อน นี่แหละพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างองค์ประกอบ สภาพพื้นดินบ่ใช่ปัญหาครับที่เป็นดินแบบใดก็ช่าง เฮาสามารถ ปรับปรุง สภาพดินได้ครับ ขอถ้าเฮามีที่ทำกินมี ที่ดินเฮ็ดมีสองมือ ที่พ่อแม่ปันให้ภูมิใจในสิ่งที่เฮามีครับ พี่น้อง ความแท้ท้อแท้ท้อถอยย่อมมี แต่ว่าเฮาท้อได้เฮาบ่ถอย เฮาก็สู้ต่อไป ล้มลุกคลุกคลานก็เป็นอุปสรรค เจอปัญหามากล้น ก็เป็น เรื่องธรรมดาครับ ทุกท่านทุกคน เฮ็ด หยังก็มีปัญหาเบิดครับเจอปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมากล้น ก็เป็นเรื่องธรรมดา การเฮ็ดการทำ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ล้วนแล้ว แต่มีอุปสรรคทั้งนั้น เฮาก็ เฮ็ดไปสู้ไปครับ สิเกิดผลพี่น้อง นี่แหละครับ สิ่งที่ เฮ็ดให้เฮามีกำลังใจต่อสู้ก็คือสิ่งที่เฮาปลูกเฮาฝังเฮาเฮ็ดเฮาทำทุกมื้อนี้ อ่าเฮามองภาพรวมมองไปเบิ่งไป พืชไม้แต่ละต้นที่เฮาปลูกด้วยความยากความลำบาก เขาก็ได้ตอบแทนเฮา ด้วยการเจริญเติบโตเติบไป ค่อยเป็นค่อยไปเฮาก็ดูแลเขาไป ก็เกิด ความภาคภูมิใจความดีงาม ที่เฮาได้เฮ็ดได้ทำได้ลงมือทำได้สร้าง เป็น ภาพ ที่สวยงามและก็ดูดี ครับ ทุกอาชีพแตกต่างกันไปครับ คนเฮา ทุกอาชีพแตกต่างกันไปก็เป็นเรื่องธรรมดา คนเฮาความสามารถมีทุกคนครับมีทุกท่าน อยู่กับว่าไผ สิ มีความอด หน่อยอดหลายมีมานะต่อสู้ต่ออุปสรรค ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ได้มา เฮ็ดง่ายๆแบบง่ายๆครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง บืนล้มบืนตาย ครับ เพื่อ เอาชนะใจเจ้าของครับพี่น้อง จังใดเฮาสิอยู่ได้เฮ็ดจังใดเฮาสิ เฮ็ดให้เป็นภาพ รับมุมมอง ที่จะประคับประคองตัวเฮาให้อยู่รอดไป ได้ตลอด สิ่งสำคัญก็คือการดำรงชีพพี่น้องแต่ละปีแต่ละเดือนแต่ละมื้อแต่ละวัน การใส่ใจขึ้นขึ้นใส่เงินครับ อ่า ขึ้นขึ้นใส่เงิน นี่แหละครับอาชีพ ของเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน ก็ให้มองเห็นจุดความสำคัญของพ่อของแม่ผู้บุกเบิกมา อ่าผู้ เป็นเกษตรกรมาแต่รุ่นแรกแต่พ่อแต่แม่ อย่าให้มองข้ามอย่ามองข้ามอย่าพากันมองข้ามครับกระดูกสันหลังของชาติ นายกย่องสรรเสริญครับ ทุกคนทุกท่าน มีข้อคิดครับเปรียบเทียบฟังแล้วก็ ให้ เกิดความคิดครับให้เกิดความคิด ก็ขอให้รับชม แบบ มีความคิดให้แบ่งแยกครับ ผู้มักก็ว่ากันไปผู้มักก็ว่ากันไป แล้วแต่สิทธิส่วนบุคคล นี่แหละพี่น้อง การเฮ็ดการทำ เฮาสิเป็นตัวอย่างของชุมชนของ คนทั่วไปได้หรือบ่ได้ก็อยู่กับภาคปฏิบัติของเฮาเฮาเฮ็ดได้ ก็เป็นแบบอย่างที่ดีครับ ก็น่ายกย่องสรรเสริญพวกชาวเกษตรทุกท่านคนที่เฮ็ดเกษตรสำเร็จลุล่วง ล้วนแล้วจะมีประสบการณ์อดทน ความอดทนสูงครับ ความพยายามสูงครับพี่น้อง อ่า ก็ขอให้กำลังใจ คนรุ่นหลังคนรุ่นใหม่ไฟแรงหรือ เพื่อนฝูงพี่น้องผู้ที่บ่มีโอกาสจะเฮ็ดก็หลายครับ บ่มีที่ทำกินได้โอกาสบ่มีที่ทำกินอยากเฮ็ดอยากทำ ก็ได้แต่คิดครับ นี่เพิ่นว่า ใจมักแต่ว่า ไร้โอกาสด้อยโอกาสก็ให้กำลังใจครับ บ่หาแต่ใส่พื้นที่หลายพี่น้องใส่พื้นที่หน้าเฮือนหลังเฮือนเฮาก็สามารถ ดำรงชีพได้ ถ้าเฮาคิดว่าเฮาสิเฮ็ดแบบบ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินเฮ็ดให้ ยืนยงคงกระพันด้วยความยึดมั่นให้บ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินได้ซื้อได้ใช้ได้ซื้อแต่แนวจำเป็นครับ แนวใดมันจำเป็นเฮา ก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง เฮา คิดเราเฮ็ดครับเสียดายโอกาสครับพี่น้องเสียดายโอกาสซ้ำเฮาแข็งแรงครับ ซ้ำเฮาแข็งแรงต่อไปมือข้างหน้าเฮาไปบ่ได้มาบ่ได้พี่น้องเฮาสิอาศัยไผเพิ่งไป จุดยืนจุดยั้งของเฮาที่มั่นคงและมั่งคั่ง เฮาเฮ็ดไว้สร้างไว้ อ่าเฮาไปบ่ได้เฮามีอยู่มีกินครับเป็นแหล่งอาหารของเฮาเอง ต่างชีพต่างอาชีพต่างครอบครัว ต่างคนต่างไปลูกเต้าก็ต่างหา อ่าสร้างเนื้อสร้างตัวก็เป็นเรื่องธรรมดา เฮาแก่ตัวแล้วครับ เฮาต้องสร้าง สร้างไว้ครับสร้างไว้ อ่าเฮาไปบ่ได้มาบ่ได้เฮาก็มีอยู่มีกิน ก็อยากให้เป็นแบบอย่างของพี่ของน้องของพ่อของแม่ของลูกของหลาน ให้ เบิ่งเป็นแนวทาง อ่าที่เฮาทำอยู่นี่บ่บ่ได้เฮ็ดแบบโอ้อวดและอวดอ้าง เฮาเฮ็ด ให้ นำเสนอให้พี่ให้น้องเป็น รูปแบบ ที่ดีครับ ทางโรงเรือนเฮาก็เฮ็ดมากคือเฮ็ดขึ้นเพื่อหยังเพื่อ กันความร้อนครับกันความร้อนร้อนหลายพืชผักเขาก็ ประคองประคองโตอยู่ได้ยากเฮาก็หน้านี้หน้าร้อนครับหน้าร้อนหน้าฝนป้องกัน ฝนเม็ดฝนป้องกันแสงแดดแห้งเกินไป เฮาก็เพชรเพชรไปครับอันนี้ก็สิได้รื้อปลูกไม้ครับพี่น้องเบิดไปแล้วหุ่นหนึ่งสองหุ่นแล้วเฮาก็ปลูกไป ครับพืชอายุสั้นครับเฮาก็ปลูกหมุนเวียน กันไป ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาออกผล ล้วนแล้วแต่ มันเป็น ทรัพย์สินทั้งนั้นพี่น้องพลิกพื้นดินให้เป็นทรัพย์สินพลิกพื้นดินให้เป็นเงินทอง เฮาบ่ได้ไปหาไกลครับบ่ได้พายกระเป๋าเขาในเมืองในนา เฮาก็ พี่น้องผู้อยู่ในเมืองในนาผู้ที่ ไปเฮ็ดการให้งาน นำห้องแอร์นำ เป็นลูกจ้างทั้งโรงงานลูกหลาน ทุกท่าน เขาเยี่ยมชมแล้วก็ให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้อง คิดฮอดบ้านนอกบ้านนาครับชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮามีที่มีทางมีที่มีฐานหน่อยๆก็ หาเวลาครับมาบุกเบิก สร้างอาชีพใหม่ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตให้ดีขึ้น เป็นแหล่งอาหารที่ สมบูรณ์ มันมั่งให้มั่นคงและมั่งคั่งและยั่งยืนครับพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดไป อยู่ในเมืองในนาก็กินของเฮาที่เฮาเฮ็ดเฮาปลูกนี่แหละครับผักอ่างนางมี ทุกสิ่งทุกอย่างแก่ขนลงไปทั่วประเทศทั่วจังหวัด กายล้วนแล้วจะเป็นสองมือของ อ่าเกษตร ทั้งนั้นครับ ผู้ที่เฮ็ดเกษตร ทั้งนั้น น่าภาคภูมิใจบ่พี่น้อง อ่าเพิ่นก็กินของเฮาที่เฮาได้ปลูกได้ฝังได้เฮ็ดขึ้นมา น่าชื่นชมทุกท่าน พี่น้องเพื่อนฝูงผู้เฮ็ดเกษตร เฮาก็ เฮ็ดไป เกิดสติปัญญาเกิดความรู้เกิด ภาคปฏิบัติบวกลวกกับคูณมาบวกกับ ภาคทฤษฎีก็เกิด ความรู้ เกิด ต้นไม้ต้นไรเฮาตาย เป็นหยังเขาเป็นหยังจังตาย เฮาก็รู้ครับเฮาก็มีแต่ความรู้ครับต้นนี้เป็นหยังเขาคือยัง ขึ้นมาแล้ว เขาคือเลี้ยงตาย เขาคือควายตาย ครับปัญหามันก็อยู่แค่เอื้อมพี่น้องอยู่แค่เอื้อม สองมือทำคือสติปัญญาเฮาก็เกิดข้อคิด รากเขาเดินซ่าหรือว่าต้นไม้ตัดตอน เขาสิสามารถเขา สิบ่สามารถหากเขาสิบ่ลงเล็บ เกิดความแห้งแล้งหรือแดดแห้งเขาก็บ่สามารถสิต่อต้านกับแดด กับสภาพดินที่ดินเป็นดินทรายเสื่อมโทรมเผาไหม้ แต่แค่นั้นครับเขาก็แก้ไขด้วยปัญหา การปรุง ปรับปรุงหน้าดิน เขาก็เอา ปูนขาวหรือเอา อันใดที่มันสามารถที่มาฆ่าเชื้อราในดินเขาก็สรรหา เฮ็ดหาครับ มันก็ดีเองครับพี่น้อง ครับนี่ก็ เลยอีหลีครับหอมเลยเลยคักเลยเนี่ยเลยงามงามคักงามเนี่ยนี่คนว่าหอมเลย ครับพี่น้อง หอมหอมจนเลยครับหอมจนเลยเอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง ก็ไปปลูกแนวอื่น ครับแซมลงไปอีกครับ เป็นเบี้ย ผักกาดพืชผักสลัดคะน้า ก็ค่อยขยายไปครับ ระบบน้ำเขาก็ปรับปรับปรุงปรับเปลี่ยนไปพี่น้องอันไหนเขาสิเบาแห้งเขา ใส่แรงงานพอหลายครับใส่แรงงานสองคนสามคน อันนี้ที่เจ็ดไรพี่น้อง ฝากครับฝาก ฝาก ทุกองค์กรทุกหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเกษตร ท่านได้เบิ่งได้ชมแล้วก็ขอให้ท่านเป็นแนวทางและข้อคิด ทางใดสิมีหยังช่องทางแนวใดสิสามารถช่วยกันได้ก็ ยินดีครับ ขอยิน ยินดี ครับขอบคุณขอบคุณ ทุกท่าน เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจ ให้ช่องคนรักเกษตร ครับ ปูพื้นฐานและปูแนวทางที่ได้นำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อไปครับ ขอกำลังใจ เป็นสิ่งที่ประเสริฐและดีงาม ครับ ขอบุญขอบคุณ แฟนคลับทุกท่านผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเพื่อนฝูง กำลังแรงใจครับเหตุการณ์ให้งานเมื่อยล้า ขอเป็นกำลังให้กำลังใจให้ครับเพื่อนฝูง ผู้เหตุงานใน บริษัท ต่างๆ โรงงานต่างๆก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ สู้ต่อไปครับ เฮาจนรู้ว่าเฮาจนเฮาต้องอดต้องทนต้องสู้ต่อไป บ่เกียจบ่ขาน ความจนสู้ความขยันบ่ได้ครับและอดทนพี่น้อง มันที่เฮาเฮ็ดไปมันยังบ่ห่างบ่มีบ่ดีบ่ได้ ก็เอาแต่บุญวาสนาครับพี่น้อง เอาแต่บุญวาสนาเฮาเฮ็ดเฮาสู้เฮาทนเฮาเฮ็ดไปยัง ดินยังร่นยัง บ่ดีขึ้นก็ เอาแต่บุญวาสนาครับพี่น้อง ผมคิดเท่านั้น สิ่งใดที่ที่นำสามารถสามารถนำเสนอให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็น แนวทาง สิ่งที่ประเสริฐก็คือ การคิดการทำการค้นคว้า เราต้องปรับปรุงแก้ไข ปรับเปลี่ยน อันใดที่สามารถนำมาปลูกหรือนำมา บริหาร ในหัวในสวนเฮาเฮาก็พยายามเฮ็ด ครับทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดลงไป เฮาเฮ็ดด้วย ใจครับเฮ็ดด้วยใจ เฮ็ดด้วยความมานะเฮ็ดด้วยใจมัก มันก็เกิดความสุขพี่น้อง มันก็เกิดความสุข มันก็ล้วนแล้วครับล้วนแล้ว ชีวิตของเฮาคนเฮาแตกต่างกันไป ทุกคน ก็บ่คือกันครับทุกความคิดก็บ่คือกัน ทุกคนก็มักสำบายแบบบ่ได้เมื่อยได้ล้าแบบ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 อยู่ซื่อๆเป็นสิทธิของบุคคลครับ ครับเบิ่งเอาครับ จังหอม อ่าเฮาก็ปลูกใส่กระถางยางรถเฮาครับอย่าถิ่มครับพี่น้องยางรถ เอามาเฮ็ดได้ประโยชน์ หลายอย่างครับ ปลูกเขาปลูก อ่าผัก ได้ ถางยางรถเฮาประโยชน์หลายครับ สามารถเฮ็ดจังได ปลูกเขาแบบใด น้ำจังสิบ่ซึมบ่ซับเฮาก็มีวิธี มีวิธีเฮ็ดครับมีวิธีการ นี่ครับหญ้าก็บ่ได้ขึ้นบ่ได้เอาหญ้าเอายูหดตะน้ำเขาตะน้ำเขารักษา ดูแลใส่ฝุ่น อ่า คอกปุ๋ยหมักเฮาก็ใส่ไป ครับเดี๋ยวไปใส่กะ มันก็น่าเอือบอิ่มพี่น้องมีแต่แนวอยู่แนวกิน อ่ามีแต่แนวอยู่แนวกินที่สามารถเฮา ตื่นขึ้นคำมาคือผมบอกไปก่อนหน้านี้ ผู้อยู่ในเมืองในหน้ามองไปไสก็เห็นแต่ตึกแต่ลาน ครับมีแต่ตึกแต่ลานอากาศบรรยากาศก็บ่ดีมีแต่ควันรถควัน ไอ อากาศเสีย อยู่ทงไร่ทงนาก็อากาศดีฝากถึงพี่ถึงน้องผู้เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ในเมืองในนา ให้หวนขึ้นมาคิด ฮอดบ้านบ่ครับ พี่น้อง เห็นฮอดบ้านนอกบ้านนาเฮาบ่ ครับ มาสร้าง กลับขึ้นมาครับ มาสร้าง สวรรค์บ้านนอกบ้านนาเฮาให้เป็นสวรรค์ที่มีความสุข เฮาสามารถเนรมิตขึ้นมาได้ครับกับตีนกับมือเฮา อ่าเฮา เฮ็ดได้ครับทุกคนเฮ็ดได้ เป็นกำลังใจ ฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนฝูง อ่าผู้ที่ อยู่ไกลอยู่ไกล ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ อุปสรรคต่างๆย่อมเจอทุกท่านครับทุกคน นี่แหละพี่น้อง เมืองเอาครับ ตากแดดตากลม อยู่ที่แหละครับ เฮ็ดไปตามแบบอย่างของ คนรักเกษตร ฝาก เข้ามาเยี่ยมชมครับ พิกัดตั้งอยู่ บ้านบุญเราไซทองหมู่ที่สิบเจ็ด ตำบลจำปีอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมครับ หาความรู้หาประสบการณ์ เข้ามาเยี่ยมชมกราบขอบบุญขอบคุณ ท่านมาเราดีใจ ท่านจากไปเราคิดถึง ครับ ด้วยไมตรีจิตเป็นมิตรทุกท่าน พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็นำเสนอ ไว้จะเพียงแค่นี้ครับ ครับ เรียนเชิญทุกท่านเข้ามา กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็น แนวทาง ไปกว้างไกลครับ เปิดโลกกว้าง ให้ไปไกลที่สุด ให้หูเห็นทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอไว้เพียงแค่นี้ก็คลิปหน้าคลิปรุ่นก็สิขอเอาคลิปดีๆ ให้พี่น้องนำเสนอต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ ชี้แนะนำทางครับ ก็ ช่องคนรักเกษตร ก็ขอ ฝากเนื้อฝากตัวครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีขอบคุณทุกท่านจงมีความสุขเจริญเจริญยิ่งครับสวัสดีครับ